ก็จะไออยู่เรื่อยเลยฮะเอาไปเฉียบเดียวพอ เฉียบ โอ้ยเพลงจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ปิดเพลงเอาก่อนนะฮะ เฮ้ย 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 ปีศาจนี่แม่งไม่ใช่คนแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่แม่งไม่ใช่คนแล้วครับขอดูอีกรอบหนึ่งนี่แม่งไม่ใช่คนแล้วฮะดูดิ ปึ๊บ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 เอาโดดมาเปลี่ยนด่านปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปลี่ยนด่านโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมาปึ๊บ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 นี่ตรงนี้นี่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  ยัดแค่นี่แม่งไม่ใช่คนครับท่านผู้ชมผมยินๆนะนี่ไม่ใช่คนครับ นี่ไม่ใช่คนนะนี่ให้เวลากู2 ปีเนี่ยไม่รู้กูจะผ่านหมดหรือเปล่านะไม่ใช่3เฉียบนะครับผมเฉียบเฉียบเฉียบฮะ